นาโอยะ อิโนะอุเอะได้รับบาดเจ็บขณะฝึกซ้อมทำให้ต้องเลื่อนการชกชิงแชมป์โลกรุ่น ยี่สิบสอง ปอนด์ ของ ดับเบิลยู บี ซี และ ดับเบิลยู บี โอ กับสตีเฟนฟูตัน ในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด รายงานข่าวไม่ได้บอกรายละเอียดว่าอิโนะอุเอะเจ็บตรงไหนและมากน้อยเท่าไหร่ แต่การชกจะไม่ยกเลิกน่าจะกำหนดวันชกใหม่ในเร็วๆนี้ โอ้ยน่าเสียดายครับคู่นี้ได้เลื่อนออกไปแต่ดีหน่อยที่ครับ ที่ยังไม่ยกเลิก การแข่งขัน แก้ ย้ายวันจัดใหม่ครับรอดูอาการของอิโนะอุเอะที่จะเจ็บมากน้อยแค่ไหนจะกลับมาฝึกซ้อมได้เร็วแค่ไหนครับผม คู่นี้น่าดูน่าชมครับ สตีเฟลฟูตัน ไหลพ่ายเหมือนกันอิโนะอุเอะขยับมาจาก หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์หลังจากที่ครองเข็มขัดครบสี่เส้น ขึ้นมาได้ชิงเลยครับกับสตีเฟนฟูตันสถิติยอดเยี่ยมทั้งสองคนครับผม ติดตามลุ้นติดตามเชียร์กันครับ